ทิชชู่แบบเปียกนะคะ แล้วก็มีแบบไม่เปียกเนาะเออเอาไปไว้ใช้เข้าห้องน้ำนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะก็ถามดูตัวนี้หกสิบบาทนะคะเดี๋ยวจะเดินต่อไปว่าจะมีแบบไหนอีกนะคะ ไปค่ะเราก็เดินเลาะดูนะคะมีขันมีตะกร้ามีทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เราเลือกซื้อเนาะนี่เขาไม่รับคนละครึ่งเนาะ ดูต่อไปนะคะ โอ้ ยอดเลย อืม มีแปรงขัดหน้าไม้แขวนเสื้อ กระดาษทิชชู่เช่นเดียวกันนะคะเราก็หาดูเนาะ กระดาษเปียกก็มีค่ะ อ๋อตัวนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาให้หลานสาวพาทำเนาะ คนละครึ่งนี่แหละค่ะ ของขายเยอะแยะเลยนะคะ พรมเช็ดเท้า มีแบบไหนเดี๋ยวดูพรมเช็ดเท้าก่อน เนาะ โอ้นี่เป็นแบบนี้นะ พรมเช็ดเท้าแบบนี้ก็ใช้ดีนะพูดถึงนะ <coughs> สีเข้มกว่านี้มีไหมเนาะอยากได้พรมเช็ดเท้าเนาะ อ่าก็เดี๋ยวไปสอบถามดูนะคะแปลว่าที่นี่เลี้ยงแมวด้วย อ่าเดี๋ยวค่อยออกมาดูนะคะกล่องนะคะมีกล่องด้วย ป๊าด เราก็เดินเลาะดูนะคะชมถูกใจเราก็ซื้อนะคะ นี่กระดาษทิชชู่กรรไกร ยากันยุงนะคะ เราต้องซื้อยากันยุงไป นี่สำหรับคีบ อืม ดีมากเลยค่ะ ของขายเยอะนะคะนี่คือมุมนะคะ เออมุมตัวนี้ก็จะเป็นพวกสเตนเลสนะ เดี๋ยวค่อยออกมานะคะนัดกับหลานสาวไว้ นี่เป็นสเตนเลสเป็นราวตากผ้า ชุดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สองพันเจ็ด เลื่อนขึ้นได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เห็นนึกว่ามีมีเลื่อนขึ้นได้
ไม่ได้ค่ะจะเป็นของการ
<laughs> เด้อจะขึ้นสนิมไหมถ้าไปตาก
ไม่ขึ้นค่ะยังไงก็จะเหล็กค่ะถูกสี
อ๋อรับประกันหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวจะบอกลูกชายมาดู สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
อ๋อมีเศษเก้าสิบด้วยโอ้นี่คือเครื่องสเตนเลสนะฮะ เออเข้าท่าเข้าท่าตอนนั้นถังแก๊ส อ่าเดี๋ยวเดินกันต่อนะคะพี่น้องขาไปดูด้านในเนาะ เดินเลาะนะคะเดินเลาะ ตลาดที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะนี่เป็นตลาดอีกด้านหนึ่งที่เราเดินเลาะออกมานะคะก็เลยอยากให้ชมว่ามุมหนึ่งของฟู้ดวินด้า ไม่ใช่มีทางเดียวนะคะมีหลายทางเนาะ ด้านนี้จะเป็นเสื้อผ้านะคะ มาดูปลานะคะมาพาพี่น้องมาดูปลามาชมปลา นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ โอ้โห ปลาสวยมากเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ วันวาน นี่ค่ะ มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านค้าใหญ่ โอ้ ชอบปลาค่ะ พี่น้อง ชมบรรยากาศธรรมชาติดี ตัวใหญ่ๆค่ะ มาทีไรก็อดมาชมไม่ได้นะคะ ห้ามนำอาหารมาให้ มีชั้นบนด้วยนะคะ อืม ชอบดูค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ที่ฟู้ดวิลล่านะคะ เป็นสวนสัตว์เล็กๆ เป็นสนามเด็กเล่นขนาดย่อมนะคะ เป็นคลาสออกกำลังกายสำหรับเด็กนะคะ อ่า สวยค่ะ สวยมาก ชอบธรรมชาตินะคะ กลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ นี่เป็นตกแต่งไว้นะคะ ก็จะมีคลาสออกกำลังกายสำหรับเด็กเล็กนะคะ ปลาลูกโป่งนะคะ จำหน่ายอาหารปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ฟู้ดวิลล่า ต้องเดินค่ะ ต้องเดิน นี่ก็เป็นเสื้อผ้ามาจากโรงเกลือ แขนยาว ผ้าพวกนี้มันจะไม่ร้อนนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านขายต้นไม้ขายดอกไม้ นี่ค่ะ สถานที่จอดรถนะคะ คนก็จะเข้าออกประจำเนาะ พาพี่น้องไปดูมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ วันวานช้อปปิ้งได้นะคะ ไปดูต้นไม้ค่ะ พาพี่น้องไปชมต้นไม้เนาะ ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ก็เลยเดินออกมา ไปดูดอกไม้นะคะ ถ้าถูกใจก็ซื้อเนาะ เอาไปปลูกที่บ้าน ตอนนี้เดินเลาะนะคะ ในฟู้ดวิลล่านี่กว้าง นอกจากจะมีอาหารขายก็มีต้นไม้ มีอ่าของที่เราต้องการเนาะ มีข้าวสารก็มีอาหารแมว อาหารแมว อาหารสัตว์ สุนัขนะคะ มีหมดเลยนะคะ ก็จะมาซื้อที่นี่ประจำเนาะ พาพี่น้องไปชม ชมต้นไม้ชอบนะคะ ชอบบรรยากาศ มุมหนึ่งของฟู้ดวิลล่าด้านนอกนะคะ ไม่ใช่อยู่ด้านใน วันนี้เราชมด้านนอกนะคะ เที่ยวที่แล้วเราชมด้านในนะคะ อุปกรณ์ต้นไม้นะคะ ป้าสะใภ้แกจะชอบมา อืม ร้านอุตสาพันไม้นะคะ สวย โอ้ หน้าหนาวพอดี ต้นไม้เริ่มนะคะ อืม สวยค่ะ สวยงามนะคะ ดอกนู่นกุหลาบเซี่ยงไฮ้นะคะ ดอกไม้หน้าหนาว เนาะ ใครสนใจก็มาซื้อได้ที่อุตสาหพันไม้นะคะ พันนี้กำลังออกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดินชมก่อนนะคะ อนุญาตขอเดินชมแล้วก็มีกระเจี๊ยบนะคะ เป็นเม็ดกระเจี๊ยบ ดินบัวนะคะ โอ้ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ก็เป็นดินปลูกต้นไม้นะคะ เราไม่ค่อยพบพวกนี้มานานแล้วเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยสวยงามค่ะ สวยงามแท้ กุหลาบเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วนี่ก็เป็น เอ่อ นู่น สารพัดชื่อนะคะ สนผัดใบนะคะ พุดน้ำบุตรนะคะ ดอกพุดธรรมชาติ ดอกกุหลาบ นี่ เยอะเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อ่า กุหลาบ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวก็สวยค่ะ อืม สวยมาก มันยังมีส้มค่ะ ส้มเช้งนะคะ
เที่ยวอะไร
อืม ตัวนี้มันเป็นดอกอะไร
อะไรคะตัวไหนคะดอกจันฉายค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ค่ะ จันฉายเหรอ
ใช่ค่ะ
นึก นึกว่าดอกไอ้นั่น อะไรนะ ไปน้ำเก๊กฮวย
ไม่ใช่ดอกจันฉายค่ะ
โอ้จ้ะ โอเค ดอกจันฉายสีเหลืองนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มันล้มเอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ใครสนใจก็มาซื้อได้ที่ฟู้ดวิลล่านะคะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ คนละครึ่งด้วย ต้องบอกป้าสะใภ้มา <laughs> ขอบคุณค่ะ